โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิก ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก โอ ทู เร็วแรงกว่าเดิม สิบ เท่า ใช้ได้กับนาข้าว มันสำปะหลัง อ้อย ยางพารา ผลไม้ทุกชนิด ผักเห็นผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิค เร็วแรงกว่าเดิม
โอทูฟลาโวก้าสนับสนุนเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่อินเตอร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอาพี่สาป้ามอน ลุงแจมมาเป็นประจำนนทิดดำอย่าทำเป็นคอน แล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ร่วมกับน้าเพนคนสวยไม่ย่อหย่อน พี่สามากับป้ามอน นั่นพี่บางอ่อนเลไรใช่ เลย
โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิค ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก โอ ทู เร็วแรงกว่าเดิม สิบ เท่า ใช้ได้กับนาข้าว มันสำปะหลัง อ้อย ยางพารา ผลไม้ทุกชนิด ผักเห็นผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ ทู ซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิค เร็วแรงกว่าเดิม
โอทูฟลาโวก้าสนับสนุนเกษตรกรไทยก้าวไกลสู่อินเตอร์
วันนี้ใครมีปัญหาพืชสวนไรนาพูดมาได้เลย
รถมันติดอะไรคุณทวง รถรถมันติดอะไร
จะได้แก้ไขทันที
อ๋อ ติดต่อไม้มีปัญหาอะไร
น้องพี่ อย่ามัวนิ่งเฉย ปัญหาพืชผักใบเฉา
อะไรมันหักหรือเปล่า ไม่หัก เหรอแล้วมันหยุดทำไมล่ะ
รากเน่านี่เราเปรียบเปร
อ๋อ
ยเกษตรก
<laughs>
รอย่านอนนิ่งเฉย หากทำละเลยจะแก้ไขไม่ ทัน นอนเสียอยู่เยียกันควรมันมารบกวนไรนาของฉัน จะฆ่าฉันก็กลัวบาปไม่ซ้อไม่ซ้อจะทำไงกัน ใครมีวิธีบอกเตือนที่คิดว่าช่วยทำบุญก็แล้ว กัน โชคดีคุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอาพี่สาวป้ามอนลุงไทยทำไรข้าวโพด ป้าโอดก็ทำสวนมัน แกใช้โอทูทุกปี อินทรีย์เกษตรไทยเรานั้น ของดีใครก็ยืนยันนิยมใช้กันผลิตภัณฑ์โอ ยอดเสียเยอะ ช่วยมาช่วยไรนาของช่าง จะข้าวฉันท้องหัวบ้างมีสามีฟ้า ทำไหนกัน ใจ มีสีก็ด้วย ช่วยทำบุญก็แล้วกัน สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่สาวป้ามอนลุงไทยทำไรข้าวโพด ป้าโอดก็ทำสวนมัน แกใช้โอทูทุกปี
สนับสนุนโดย โอทูซุปเปอร์พรีเมียม ผู้นำแห่งวงการเกษตรอินทรีย์นวัตกรรมใหม่ตัวจริง